ฮัดโอ้ยบุญฮัดหมูจึงอาม ผมก็จะวัด
ครับ
1 2 3 4แล้วก็1คืบ ถูก
แปลว่าอะไรหนึ่งคือ
1คืบคือมือจึงอาม
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาคครับวันนี้ มาตามความฝันพิทัศน์ฝันที่เป็นจริงทุกคนฝันและมีตัวเลขด้วยนะครับเรามาตามว่าพิทัศน์ฝันเรื่องอะไร แล้วก็มีตัวเลขอยู่ในนั้นด้วยนะครับหลวง ปู่เข้าฝันแล้วก็บอก เป็นแนวทางหรือมีตัวเลขด้วยนะครับ เรามาดูว่าฝันว่าอย่างไรนะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ คุณผู้ชมตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับผมสวัสดีครับพิทัศน์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม แค่จะได้ไปอำนาจเลยนะ โอ้วันนี้คนเยอะนะครับเนาะ
คนเยอะครับวันนี้
คนเยอะทั้งวันไอ้ยทุกวันแบบนี้นะครับ
ไม่พึ่งวันนี้ครับ เมื่อวานก็ไม่เยอะ เมื่อวานซืนก็ไม่เยอะ3 วันแล้วไม่ค่อยเยอะ
ครับผม
ตั้งแต่หวยออกมาก็ไม่ค่อยเยอะ มาวันนี้เยอะสุด
อืม
ครับ
เห็นเขาเอาว่าวเอาอะไรเอาว่าวเอาไก่เอาฟืนมาถวายปู่ตลอดเลย
ครับ เอาว่าเอาไก่มาถวายฟืนก่อไฟ
อืม คือส่วนมากเนี่ยเขามี โชคมีลาภหรือว่าสำเร็จหน้าที่การงานหรือว่า
ก็ส่วนมากก็โชคลาภครับ
อ๋อเรื่องของโชคลาภเนี่ย
ครับโชคลาภ แล้วก็หน้าที่การงานก็มาอันดับ2
อืม
โชคลาภมาอันดับ1
ครับผม
ครับ ก็ จะเล่าความฝันอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะขุมทรัพย์ก็มาก่อน
ครับผม ครับผม
แต่บ่าวศักดิ์มาทีหลังก็ต้องย้อนหลัง อันนี้ก็อาจจะลืมบ้าง
ครับ คือช่วงต้นงวดผมไม่ได้มาตามด้วยเนาะพอดีผมติดธุระวันนั้น
ครับ ต่องวดก็ลืมบ้าง
ครับไม่เป็นไร
พอดี เลข เชือกก็เข้าวันนั้น32ผมเขียน 032มันออก23แล้วก็เลข
อืม ครับ
2778เนาะแล้วก็หลวงปู่บอกว่าให้เขียน8และ6แล้วก็9อันนั้นก็ได้เล่าอยู่ครับในคลิปก็เห็นอยู่
อืม ครับผม ครับ
แต่พอดีผมไม่ได้เขียนก็มีคนถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
อืม
ครับ เหมือนงวด นี้ก็คือฝันต่องวดฝันว่าพ่อให้ไปเลือกตั้ง
อ๋อ
ครับ เลือกตั้งสส
ครับ
กับสจ
ครับผมครับ
เลือกตั้งสสก็คือท่านให้เลือกเบอร์414
414
ครับ
414
แล้วสจ
อืม
ท่านก็ให้เลือก เบอร์ 46ครับ
ครับผม
พอจากนั้น คืออันนี้ผมเล่าลัด
ครับผม
พอดีคิดได้ หลวงปู่บอกว่าหลวงพ่อบอกว่าให้ไปเลือกตั้งที่ ศาลาบ้านรุ่น
อืม
แต่ผมไม่ได้ไปทางโน้นผมมาที่ศาลา กระท่อมละสังขาร
ครับ
พอมาถึงกระท่อมละสังขารก็เห็น ชาวต่างชาติก็คือชาวเขมร
อืม
กางเต็นท์ ที่ศาลของปู่
ครับ
ครับเต็นท์อยู่รอบ แล้วก็เหลืออยู่เฉพาะจั่
อืม ครับ
วแล้วก็เลขที่ของศาล ก็เลยเอาเลขที่ศาลนั้นมาด้วยเป็นตัวเลขให้ FC
ครับ
ครับคือเราฝันตรงนี้ก็ต้องเน้นตัวเลขบ้าง
ครับ
ครับอันนี้ผิดถูกก็ให้เป็นแนวทางเนาะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนบางที
ใช่
คน FC ที่ดูก็จริงจังเกินไปก็เราก็ต้องไตร่ตรองว่าการที่เราจะเอาตัวเลขตัวนี้ไปใช้ซื้อไหมจะซื้อไหมก็อยู่ที่เราชอบ
ครับ
ใช่
ผมบอกเลขก็ถ้าท่านชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น
อืม
อันนี้พ่อให้ไปเลือกตั้งเบอร์ 414
ครับ
สสสสถ้าตีอีกอย่างหนึ่งก็คือ 44 ครับ
สสสี่
อ๋อ
แล้วให้เลือกเบอร์ 46 ก็คือสจสจถ้าพูดอีกทีหนึ่งก็คือ
อืม
47
47
ครับ
อ๋อ
แต่ผมไม่ได้เขียนผมจะเขียนเป็นแบบนี้
อืม
อันนี้ต่องวดอันนี้เลขศาล
อ๋ออันนี้คือเลข ต่องวด
ฝันตรง
โอ้ชอบอีกแล้วครับผมตัวแรกเลยชอบชอบ
285 ครับ
อืม
285ก็คือเลขที่ศาล
ชอบแล้วเลขสวย
อืม
อันนี้จะเป็นเบอร์สสสสก็คือ44 ครับ
อืม
แคปหน้าจอไว้ดูทุกคนสวย
1ก็คือ พ่อบอกว่าให้เลือกสสเบอร์414 แต่ผมว่าเบอร์444จะมีไหมพ่อเลือกไป
ครับ อืม
แล้วเลือกสจสจถ้าตีอีกอย่างหนึ่งก็คือ 47แต่ทำไมพ่อบอกว่าให้เลือก46ผมก็เขียนตามนี้แบบนี้
ครับ อืม
อันนี้ต่องวด
ครับผม
ครับ ต่องวดแล้วก็คืนวันพระที่ผ่านมา ฝันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าหลวงปู่อยากได้แคร่
อืมที่ไปที่มานั่งเคร่
อ๋อครับ
แคร่อันนี้
เดินทางมาถึงผมว่าทำไมมีแค่ตรงนี้
ครับ
อืม
อยากได้แคร่หลวงปู่บอกว่า ผมในความฝันผมก็เดินมาก่อไฟหลวงปู่หลวงปู่ว่าโกนเจ้า
อืม
ลูกหลานถ้าพูดเป็นภาษาไทย
อืม
ปู่อยากได้เตียงนอนหรือแคร่
อืม
อืมครับ
เอา ยาวประมาณ4 ศอกกับ1 คืบ ครับ
สี่ศอกกับหนึ่งคืบ
4 ศอกกับ1 คืบ ความกว้างก็คือ ภาษาเขมรจะพูดว่าละเวียงละเวียงก็คือความกว้าง
ครับ
3 ศอก
ครับ
ครับ ผมก็ ถามว่าหลวงปู่ไปหาที่ไหนผมทำเตียงไม่เป็น
อืม
อืม
ตำรวจติ้ง ไปหาซื้อ
อืม
อืม
ก็เลยตื่นเช้ามาช่วงเย็นปุ๊บก็โทรไปหาขุมทรัพย์พญานาค
ครับ
ครับพี่ผมฝันอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
พี่ขุมทรัพย์ก็หยอกผมเล่นว่า
ครับ
ถ้า4 ศอกกับ1 คืบแล้วก็ถ้าตรงนี้มาศอกกับ1 คืบพี่ว่าอะไร
อืม
ผมก็พูดกันเล่นเนาะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นโลงศพเลยพี่ผมก็หัวเราะพากันหัวเราะ
อืม
ก็เลย พูดอีกทีหนึ่งว่าหลวงปู่น่าจะอยากได้จริงๆแต่ถ้าอยากได้เดี๋ยวมี FC ซื้อมาถวาย
อืม
พอเช้าปุ๊บ ผมโทรไปบอกพี่อยู่กรุงเทพพี่ผมฝันอย่างนี้อย่างนี้นะ ปัจจัยนี่มาทันทีเลย
อืม
ให้แม่บ้านไปดูราคาเท่าไหร่ราคาประมาณนี้มันมีอยู่แค่
ครับ
3มันมีราคาอยู่3อย่าง ก็เลยเอาอันนี้
อืม ครับ
มาในราคานี้ไม่บอกราคาเนาะประมาณ 2,000 กว่าบาท
ครับผม อืม
ครับ ก็เลยเอามาแล้วก็รถคันนั้นมา เบอร์โทรของเขาก็ ถูกกับตัวนี้กับตัวนี้ เบอร์โทรเขา 4อันนี้ผมเอาเฉพาะช่วงท้าย
อ่า
4 4 1 4 4 7 ก็คือมันก็มาเข้ากับตัวนี้
อืม ครับผม
มันตรงกันหมดเลย
แล้วเลขในตัวรถที่เขาปิด สติกเกอร์ก็46อันนั้นผมให้พี่พิษพันธ์ดูกับ
อืม ครับ
มินิชแนลดู
ครับ
ก็เลยเป็นตัวนี้
อืม
แล้วก็ เลขเตียงนี้ถ้า4ศอก
ครับ
ภาษาเขมรเขาเรียกฮัด
อืม
4ศอกเท่ากับ2เมตร
ครับ
ครับ2เมตร1คืบก็20เซน
อืม
ครับอันนี้ผมวัดคืบผมไม่เคยวัดตลับเมตร
ครับ
แล้วก็ความกว้างนี้3ศอก
ครับ
ผมก็เลยตีอีกอย่างหนึ่งอันนี้เลขเตียงผมก็ตีแบบนี้
อืมเลขเตียง อืม
จะถามว่าเยอะไหมไม่เยอะ
ครับ
เพราะมันมีตัวเดียวกัน
อ๋อเป็นเลขตัวเดียวกันเหมือนกัน
ครับ
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกัน
ครับ
ครับ
414อันนี้ 413แต้มเดียว
แต้มเดียว
อันนี้ ถามว่าทำไมต้องมีเลข4เลข1เลข 3 4ศอกก็คือเลข 4 1คืบก็คือเลข 1 3ศอกก็คือเลข3
อืม ครับ ครับ
3 ศอกฝั่งนี้
ครับ อืม
4ศอกฝั่งนี้
ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมจะนับให้วัดให้ดู
ครับ
อืม
ตามภาษาหลวงปู่
ครับ
มาทางนี้3ศอกผมจะวัดแบบนี้คนโบราณเนาะเขาจะวัดแบบนี้
อ่า
มุย ปี ใบ3 ศอกความกว้าง
อ่า ครับ พอดีเลย
ความยาวหลวงปู่บอกว่าให้เอา4ศอกกับ1คืบ
ครับ
เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู1 2 3 4แล้วก็1คืบ
เออจริงๆด้วยเนาะ
ตรงไหม
จริงๆตรงเป๊ะเลย
ตรงมากเลย
เป๊ะเขาทำเตียงผมก็ไม่ได้สั่งก่อนเขาทำไว้เอง
เออเขาทำไว้เอง
ทำไปแล้ว
แต่เหลืออยู่3 เอามาที่นี่
อืม
เหลือสาม
1เหลือทางนู้น 2ก็เขียนเป็น
อืม
แบบนี้
413
413 4ศอก1คืบ3ศอก
อืม
ความยาว4ศอกกับ1คืบ
ครับ
ถ้าตีเป็นตลับเมตรคือ2เมตร20 2เมตร 20ครับ
ครับ
แล้วพอดี อันนี้ต่อเลขลาวเลยเนาะ
ครับผม
วนไปเลย
ครับผม
ผมเอาธูปนั้นมาไว้ตั้งแต่เมื่อวานซืน
ครับ
อืม
เอากัน5กัน8มาบอกหลวงปู่หลวงปู่ขอฝากธูปให้หลวงปู่เหยียบให้หน่อย
อ่า
จะไปเลขลาว
ครับ
ครับ พอดีท่านเหยียบไว้แล้วก็เมื่อกี้ก็เอาขัน5ขัน 8ไปเอาออกมาจุด
อืม
ของพี่ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ช่อง
ครับ
มินิชแนลแล้วก็
ครับ
ไอ้
แอดมินหญิง
ขัดแอดมินหญิงขึ้นไป
ครับ
จุด ก็สลับกับตัวนี้
อืมได้เลขตัวเดียวกันเลย
จุด
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกัน
โอ้
แค่สลับซีอยู่ท้าย
เลขเตียง413
ครับ
แต่เลข ธูป
อืม
134
โอ้
มันเป็นเหตุบังเอิญหรือหลวงปู่จัดสรรให้
ตัวเดียวกันเลย
อันนี้ก็ให้เราพิจารณา
ครับ
ครับถ้าชอบตัวไหนเราก็จัดตัวนั้น ครับ
อืม
เลขเตียงเลขลาวเหมือนกัน
ครับ
ออกไทยออกลาวเราก็จัดทั้งหมดเลย
แต่ทั้งหมดเลย
ครับ <laughs> เพราะ
หมดเลย
พอผ่านมาออก43เนาะ
<laughs>
ยังเหลือ
ยัง
13
13
ครับก็ยังเหลือนั้นถ้าเราบวกไปก็คือ 44ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเลขไทย เลขลาวผสมกัน
เลขไทย
ก็ประมาณนี้
ครับแล้ว
ครับ
โค้งสุดท้ายก็คือตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
โค้งสุดท้ายพี่อาจจะรอ วันพระก็ได้หลังวันพระก็ได้ถ้ามีเวลามา
อืม
เพราะผมอยากรอวันพระวันพระนั้นเป็นวันพระแรม15ค่ำสำคัญที่สุด
อ่า ครับ
ครับ ก็ประมาณนี้
อืม
<laughs>
ก็ให้ FC ได้เป็นแนวทางก่อนเนาะ
ครับอันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเนาะเรา
ครับผม
ก็การดูคลิปการดูตัวเลขเราต้องดูว่าคนนี้ให้เลขตัวไหนตัวไหนบางทีผมจะมีตัวซ้อนเหมือนงวดก่อน
ครับ
ตัวซ้อนที่ผมไม่เขียนก็คือหลวงปู่บอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้
อ่า
อย่างเหมือน715ผมก็ซ้อน1อยู่ตรงกลาง
อืม
แล้วก็งวดที่ผ่านมาผมหลวงปู่ให้ถวายคันถวายพระไตรจีวร
อ่า
ด้วยราคา278 บาท
อืม
และหลวงปู่บอกว่า อยู่ประมูอยู่ประบูลตะดักก็คือผมต้องชี้เฉพาะเลข8มันมี3ตัว
ใช่ครับอาจารย์
กับ เลข6กับเลข 9อันนั้น
อืม
ก็บ่าวศักดิ์ก็ได้คุยอยู่
ครับผมใช่
ครับแล้วก็ช่องมินิก็ได้คุยอยู่
ครับ
ครับแต่พอออกมาปุ๊บเรานึกได้ทำไมไม่เขียน
อืม
FC บางทีไม่เข้าใจก็
ครับ
คือจะว่าถูกก็ได้ไม่ถูกก็ได้
ใช่ครับผม
ครับ
ครับผม
อันนั้นเพราะผมก็ เนาะให้เป็นแนวทางก็ไม่ได้ว่าถูกทุกงวดหรอกก็มีเข้ามีหลุด
ครับ
ครับเพราะไม่มีอาจารย์ ที่ไหนจะให้ถูกทุกงวดหรอก
ใช่ครับผม
ครับ
ครับ ก็อยู่ที่กองสลากเขาอันนี้ก็ให้ท่านดูคลิปแล้วก็ถ้าเลขที่ผมให้ในกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงถ้าชอบ
ก็จะ
เราก็จัดไป
เออ
แต่ถ้าไม่ชอบเราก็ดูไม่ต้องไป ว่าไปด่าบางทีคนติทำไมอย่างงู้นอย่างนี้อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขา
เออ ครับ
แต่เราก็ ให้เป็นแนวทางเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ครับใครจะว่าจะด่านั้นเป็นสิทธิ์ของเขาแต่บางทีก็ขึ้นเหมือนกัน
แต่ ครับผม
ครับแต่ที่ฝันแม่นจริงๆก็คือมีเตียงนะครับ
นี่เตี้ยนี่ไปจริงๆเลยเนาะ
ที่ อันนี้ผมภูมิใจที่สุดและก็ดีใจที่สุด
ที่ฝันแม่นจริงๆ
อืม
ที่มันเป็นความจริง
เออ
ฝันปุ๊บได้ปั๊บเลย
แต่ถ้าผมฝันคนเดียวพูดคนเดียวอันนั้นก็อาจจะไม่มีคนเชื่อแต่ก็
ครับผม อืม
โทรไปขุมทรัพย์พญานาคก่อน
คุยกันก่อนล่วงหน้าแล้ว
โทรคืนนี้พอเช้ามาได้มาเลย
ได้มาเลย
ครับแล้ววันนี้ ขุมทรัพย์มาผมก็ไม่รู้ว่าท่านมา
ก็ไม่รู้ ว่าได้เตียงนะที่มาเนี่ยคือไม่รู้เลย
ครับ ไม่รู้ว่าท่านมาอัน
ไม่รู้บอกครับ
ไม่รู้เลยเพิ่งมาเจอนี่
นี้ต่อหน้าหลวงปู่เดี๋ยวก็หาว่าเราแสดงอีกต่อหน้าหลวงปู่
อ๋อ ครับ
คือไม่รู้เลย
ถ้าเรา คุยกันก่อนหรือให้มาก่อนอันนี้ก็อยู่ที่หลวงปู่จะ
อืม
ลงโทษไป
อืม
ครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่า ท่านมาปกติจะคุยกันก่อนผมจะไปวันนั้นวันนั้น
อืม
แต่ก็มาไม่ตรงวันหรอก ท่านจะลักลอบมา ก็ทำให้ผมตกใจทุกครั้ง
มาแบบเงียบๆ
<laughs> วันนั้นก็มาเวลาประมาณ 17 นาฬิกาก็ได้เจอผู้กำกับหนัง100 ล้านเนาะพี่
ครับ
อันนี้เหมือนเรานัดกัน
อืม ครับ
แต่ไม่ได้คุยกันแต่เหมือนหลวงปู่นัดให้มา
อืม
ผมก็อยู่เล้าไม้ไผ่พี่พันไปถามตกใจอันนั้นตกใจจริงๆถ้าเด็กน้อยน่าจะเรียกฟันให้
อืม เนาะ
โอ้ตกใจจน มัน พูดไม่ออกมันกลัวครับ
มาตอนดึก
อืม
เหมือนมีคนไป จับแล้วก็สะดุ้ง
ครับ
ครับอันนี้ก็ พูดนอกทางเนาะในการเสี่ยงโชคก็คือโชว์อีกทีหนึ่ง
อ่ะโชว์อีกทีหนึงได้
ก่อนจบเนาะ
ฝันต่องวด
ครับ
ฝันว่าพ่อให้ไปเลือกสส
อืม
ครับ แล้วก็ให้ไปเลือกที่ศาลา แต่ผมไม่ได้ไปที่ศาลา มาที่บ้าน มาที่กระท่อมละสังขารก็เห็น
ครับ
ชาวต่างชาติกางเต็นท์ในซุ้มศาลของปู่ ก็เอาเลขที่ของปู่มา
ครับ
285 คือจะมีตัวเลขอยู่ในนั้น ครับแล้วก็พ่อให้เลือกสสก็คือเบอร์
อืม
414 กับสจเบอร์
414
46 ก็เลยเอาตัวนี้มา
อืม
ครับ
ก็ประมาณนั้นเนาะแล้วก็เลขเจ็ด
ครับอันนี้ก็เลขแคร่ก็ผสมกัน
ครับ
ครับผม
ครับ ก็ประมาณนี้ให้ FC ดูเลยถ้า
ครับผม
FC ชอบ ก็เลือกไป แต่ถ้า FC ไม่ชอบเราก็กดติดตามช่องที่มากระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงก็จะได้ดูที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงตลอดแล้ว เลขที่คุณทัดให้มันจะมีงวดนี้เข้างวดนั้นไม่เข้าไหมก็เราก็ต้องดูตลอด ไม่ใช่ว่าดูงวดนี้ผิดไปดูงวดหน้าถูกแล้วก็มาติงวดผิดไม่ได้ก็คือมีเข้ามีหลุด
อืม ครับ
อันนี้ก็ขอกราบขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง
ฝากช่องเบาซักด้วยนะครับ
ขอให้ท่าน ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูชมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ขอกราบขอบคุณช่องบ่าวศักดิ์แล้วก็ขุมทรัพย์พญานาค แล้วก็มณีชแนลแล้วก็ช่อง
ผม แอดมินหญิง
แอดมินหญิง ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองครับผม
อ่า
สวัสดีครับ
ครับผม
สาธุสาธุสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับผม